แบบสดๆไม่มีดนตรีประกอบในปัจจุบันนี้มีดนตรีประกอบอีกก็เลย นำทั้ง การร้องฐาน
คืนนี้จะเป็นคิวของประถมบันเทิงศิลป์ท่านผู้ชม
เทคโนโลยีในปัจจุบัน นะครับ นำซาวดนตรีอื่นๆท่านเราก็ได้คัดเลือกประกวดกระทงใหญ่ต่างๆว่าใครจะได้รางวัล
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ชนะเลิศ ไปครองในปีนี้นะครับเราก็ไปลุ้นกัน หลังจากนั้น ก็จะเป็นพิธีเปิดนะครับก็จะเป็นพิธีเปิด
ต้องมาเตรียม
ที่
วางแผนแล้วก็เพื่อที่จะมาดูแลความสงบเรียบร้อยครับ
ตรง หน้าเวทีกลางหรือ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็หลายนายทีเดียวนะครับ
ตะวันออกนะครับ
ก็จะเป็น M100 บูธ
ก็
M150 นะครับจะมา
จะให้ ท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์นะครับที่ได้ไป
ลุ้นรางวัลในบนเวทีหมอลำด้วยค่ำคืนนี้
แล้ว เจ้าหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยไปแล้วนะครับก็รายละเอียดการปฏิบัติที่เข้ามาชมงานในปีนี้ก็จะให้ท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์รู้ก็ได้ให้รายละเอียดแก่บรรดาทุกท่านได้มีความมั่นใจว่าเรามาเที่ยวงานในค่ำคืนนี้ท่านจะได้รับความสุขความสนุกสนาน
มาแล้วตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับมาแล้ว
ไป กับตัวท่านและก็คนที่ท่านรักและก็ไปยังพี่น้องของเรา
มีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ชปร.
อีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่หลายๆ
ครับ
หน่วยงานซึ่ง
ก็ เป็นบรรยากาศในช่วงหัวค่ำนะครับ
มาดูแล ความสงบเรียบร้อยในภายในงานท่านผู้ชม
ก็ผ่านไปแล้ว ในเรื่องของการ
สุดยอดเลยงานที่นี่จัดงานได้อลังการ
ปล่อยแถว เจ้าหน้าที่
ได้อย่างสุดยอดของการจัดงาน
ที่เป็นการบูรณาการร่วมกัน
ในด้านความปลอดภัยนะครับท่านผู้ชม
ในส่วนของ
งานที่นี่จัดมาหลายหลายปี
ฝ่ายปกครอง ฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อย
ปัญหาต่างๆก็มัก
ต้องกราบขอบคุณท่านนายอำเภอรัตนบุรี
ไม่ค่อยได้เกิดเท่าไหร่เนื่องจาก การบริหารจัดการ
ท่านการจนะวงสกุล
หลายหน่วยงานรัดกุมแล้วก็
อำเภอรัตนบุรี
มีระบบมาตรฐาน
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรี
ในด้านการดูแลความสงบ
ท่านปรีชาศรีสดา
เรียบร้อย ทำให้งาน
ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรัตนบุรี
ออกมาได้ สวยงามแล้วก็เรียบแล้วก็ราบรื่นทีเดียวนะครับเอ้าต้นนั้นเขาตัดทิ้งไปแล้วมามีอยู่ต้นหนึ่งต้น
ท่าน ธี รศักดิ์เจริญศรี
จามจุรี
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรัตนบุรี
นี้เขาปรับปรุงพื้นที่ใหม่นะครับ
ที่ ท่านได้ ร่วม ดำเนินการในการ
หมอลำกำลังที่จะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นในค่ำคืนนี้ในเรื่องของความปลอดภัยนั้นก็ขอเรียนว่า แสงที่ทำให้เราเข้ามาแล้วมีความสุข
นี่ก็จะเป็นสอยดาวนะครับ การกุศล
มอง ดูหลอดไฟแล้วไม่ไปนะ
บัตรละ 25 บาทนะครับ
มองดูแล้วมันสบายตาได้สู่รัตนบุรี
บริเวณวัดกว้างขวางแล้วก็
ได้ร้อย ร่วมแรงใจ แรงกายแรงศรัทธาขับเคลื่อนโดยมีวัดสว่างบ้านผือเป็นมีได้ อย่างเป็นระบบ การจัดสถานที่ถือว่าปีนี้พิเศษ
ด้านหน้าก็จะเป็นรถหน่วยกู้ภัยมูลนิธิต่างๆนะครับ
เป็นอย่างยิ่ง และสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของสภาพแวดล้อม
นี่ดู บริเวณสวยงามมากท่านผู้ชม
บรรยากาศภายใน
ดูสิ
นะเราจะเห็นอะไรหลายๆอย่าง
อลังการยิ่งทีเดียวมีกระทง
เปลี่ยนแปลงไป
เพราะว่าเราใช้เวลานานมากนะคะกว่า
ในเรื่องของ
ประกวด
จะเสร็จสิ้นกิจกรรมก็น่าจะประมาณเกือบเที่ยงคืน
ความสะอาด ในเรื่องของ
ใช่ครับก็จะ
นะคะ แต่ปีนี้โชคดีนะคะคุณครูสิทธิพงศ์ปีนี้
เนี่ยครับบริเวณ
พระครูท่านสามารถไล่แมลงไปได้ขอบคุณมากค่ะ
ในอ่างเก็บน้ำห้วยแก้ว
ปีที่แล้วแมลงเยอะมากนะคะ ผู้มีเกียรติทุกท่านคะณเวทีแห่งนี้จะเข้าสู่กิจกรรมร้องเพลงไทยลูกทุ่ง
ไป นั้น ส่งผลให้ การขยาย
ในรอบชิงชนะเลิศ
ส่งผลให้
ก้าวเข้ามาค่ะก้าวเข้ามาด้านหน้านะคะเรามีเก้าอี้บริการไม่ทราบว่าวันนี้เก้าอี้เราไปไหน
ในเรื่องขยะหรือเรื่องแวดล้อม ได้ออกจากวัด ไป ภายนอก
เราสามารถจะนั่งจะยืนจะ
ภายนอกที่เราไล่
นอนเสือก็ได้นะคะเชียร์มิตรรักแฟนเพลงสายันสัญญาพุ่มพวงดวงจันทร์รุ่นเก่ามากเลย
ก็คือบริเวณ น้ำห้วยแก้ว เราจะเห็นว่า ก่อน นั้นมาหลาย
ใช่ครับผม
สุรินทานิยากร
ปีหรือเกิดจากขยะจะเกลื่อนกลาด
ยังคิดไม่ออกนะนี่รุ่นใหม่
คิดสิคิดสิ
พอ
ครูสาครับในส่วนของเก้าอี้นะครับแขกผู้มีเกียรติท่านใดที่
แต่
สำหรับเก้าอี้นะคะแม่คะถ้าแม่มาแล้วแม่สามารถยกเก้าอี้ไปนั่งเป็น
เดินทางมาถึง ใช่ครับ
เจ้าของได้เลยนะคะนั่งเชียร์และให้กำลังใจนักร้องจะขึ้นเวทีไม่ได้หากไม่มีผู้ชมและกำลังใจจากผู้ชมนะคะหากมาแล้วนะคะชมกระทงแล้วนะคะตอนนี้ประถมบันเทิงศิลป์กำลังเขียนคิ้วอยู่ฉันไปหลังเวทีกำลังตำส้มตำกำลังอะไรนะ
ใช่ครับผม อย่าเพิ่งไปดูเขามาดูพวกเราก่อน
มาดูเราก่อนยังไงคุณก็ได้ดูเราก็จะไปดูเขาเช่นเดียวกันไปดูแล้วอย่าไปกับเขานะคุณน่ะ
โอ้เหรอครับ
แล้วผมจะมาเป็นเรียกว่าแมวมองนะมาเป็นผู้สรรหาที่จะเข้าไปสู่วงอันดับหนึ่งหมอลำอันดับหนึ่งของประเทศไทยประถมบันเทิงศิลป์นะคะ
ใช่ไหมครับ ใช่เลยครับเหรอโอเคมากเลย
<laughs> ตอนนี้กำลังมากนะคะเราต้องไปตามเทรนด์ค่ะแม่คะแม่จะรอช้าอยู่ยายแม่เอาเสือแม่มาปูเลยค่ะด้านหน้าเวทีนะคะ รางวัลชมเชย2รางวัลรางวัลละ 1,000 บาท
ครับผมขออนุญาตเรียนแจ้งไปยังผู้ที่เข้าประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะครับขออนุญาตเรียนเชิญอยู่ที่บริเวณด้านข้างเวทีเราจะมีการจับลำดับที่ในการขึ้นประกวดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นความยุติธรรมของผู้เข้าประกวดทั้ง5ท่าน
หลักลำดับใหม่ค่ะ ค่ะ
ที่เพื่อที่จะขึ้นร้องเพลงเป็นลำดับต่อกันครับผม
ลำดับการขึ้นร้องเพลงจะเปลี่ยนแปลงจากลำดับในรอบของรอบคัดเลือกนะคะ
ใช่ครับผม
คนภายนอก
เชิญค่ะคุณแม่
เหมือนกับที่มาวัดสว่างบ้าน
เชิญนักร้องทุกท่านนะคะที่เข้ารอบมาที่
ประเพณีงานลอยกระทงนั้น
ด้านทิศตะวันออกนะคะกับเจ้าหน้าที่เพื่อสุ่มจับสลากลำดับเลขที่ของท่านค่ะเชิญค่ะ
ไม่มีใครที่จะไปพูดในทางที่จะเสียหายมีแต่พูดว่า วัดเป็นเหตุใดนี่คือสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในชุมชนแห่งนี้
สะอาดทุกที่เลย วัดนี้สะอาด รอบวัดเลยท่านผู้ชม
ต้องกราบ
ตอนนี้นะครับมารายงานตัว 4ท่านเราจะให้
ความสะอาดมาที่หนึ่งเลย
สำหรับ
จับลำดับ
เจ้าอาวาส
1ถึง 4ก่อนนะครับ
มาอย่าง
บริเวณทุกพื้นที่นะท่านผู้ชมจะ
ท่านที่มาทีหลังก็จะเป็นลำดับที่ 5 เลยครับ
จน
สะอาดเอี่ยม
ส่งผลต่อ
กรรมการเหลืออีก1 ท่านนะครับผมจากเรียนบ้านผือนะครับ
สภาพแวดล้อมรอบข้าง ได้มีการเปลี่ยนแปลงได้มีการพัฒนา
ประชารัฐพัฒนานะครับผม
อย่างต่อเนื่องนั่นคือการพัฒนาที่เกิดพลัง พลังรวมกันการเกิดพลังรวมกันนี่มันสิเกิดเป็นพลังแห่งการ
ผู้คนก็ทยอยเดินทางเข้ามาในบริเวณงานอย่างต่อเนื่อง แล้วก็
แห่งภูมิปัญญาที่
เพิ่มจำนวนมา
ขับเคลื่อน อนาคตข้างหน้า
ทุกขณะท่านผู้ชม
เราอาจสิขับเคลื่อนไปในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่อง
เพราะว่ามาที่นี่น่ะอบอุ่นแล้วก็
คุณแม่เก็บป้ายในรอบคัดเลือกของคุณแม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะได้
ในด้านความปลอดภัยก็ค่อนข้างจะสูงทีเดียวจะ
ลำดับใหม่นะคะ
ไม่ค่อยมี
ในรอบชิงชนะเลิศค่ะ
สิ่งอื่นใดที่ต้องวิตกกังวลในด้านความ ไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นที่นี่เขาจะ เน้นความปลอดภัย 100% นะครับ เพราะฉะนั้นแขกผู้มีเกียรติที่หรือว่านักท่องเที่ยวมาชมงาน ก็อุ่นใจได้เลยท่านผู้ชมรับประกันว่า ปัญหาในด้าน
นั่นคือสิ่งที่เราอยากสิเห็นในอนาคตข้างหน้า
อันตรายต่างๆนั้นแทบจะไม่มีดูสิเจ้าที่ท่านจะเดิน
เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า การเริ่มต้นที่ดีจากวัดสว่างบ้านผือไปสู่ชุมชนที่ดี
ทุกจุดทุก มุมนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ ดูแลความปลอดภัยแล้วก็
รอบหน้าน่าสิเป็นตัวอย่างอันดีนะครับตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของขยะ
รักษาความปลอดภัยให้ท่านผู้ชมที่มาเที่ยวงานได้รับความ
ซึ่ง ทางวัดพยายาม
อบอุ่นนะครับจะไม่มีการ
สิผลักดัน
วิตกหรือว่าหวาดระแวงหรือว่า กังวลในด้าน ชีวิต และทรัพย์สินท่านผู้ชมก็จะ เดินท่องเที่ยวหรือว่ามาเที่ยวงานด้วย อย่างอบอุ่นทีเดียวท่านผู้ชม
ค่ะเชิญค่ะมิตรรักแฟนเพลงลูกไทยลูกทุ่งนะคะเชิญมาร่วมเป็นแรงใจร่วมเชียร์นักร้องผู้เข้ารอบชิงชนะเลิศทั้ง
ด้านนี้กำลังจะ ประกวด นักร้องท่านผู้ชม
5 ท่านในค่ำคืนนี้ในงานสืบสานประเพณีลอยกระทง 57 ปีประเพณีลอยกระทงอำเภอรัตนบุรีณอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วนะคะในวันนี้นะคะเป็นรอบชิงชนะเลิศนะคะเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาในบริเวณงานแล้วนะคะหากลอยกระทงเรียบร้อยแล้วนะคะหรือไปเดินชมนิทรรศการชมเที่ยวงานแล้วมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันทั้ง 5 ท่านด้วยค่ะ ค่ะหากพร้อมแล้วนะคะณเวทีแห่งนี้
ครับผม
ค่ะ
อีกสักครู่หนึ่งนะครับคุณครูอุษาครับผมเราเตรียมความพร้อมในด้านของการขับร้องเพลง
เตรียมความพร้อมค่ะ
ซึ่งได้ทำการจับลำดับใหม่นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยจะเรียงลำดับตามลำดับดังนี้ครับ
ค่ะ
นักร้องที่จะขึ้นขับร้องเพลงเป็นลำดับที่1นะครับ คุณรัตยาเสนาอุดรครับลำดับที่3คุณอ่อนจิตสมานลำดับที่4คุณสิริพักษ์ชุมศรีและลำดับที่5ครับคุณสายชนข้องเกี่ยวพันธ์ครับนี่คือทั้ง5ท่านซึ่งเป็นผู้หญิงล้วนนะครับในปีนี้นะครับผม
เรามีผู้ชายเมื่อคืนแต่ผู้ชายไม่สามารถผ่านด่านกับสตรีได้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เนื่องจากว่าในช่วงนี้พลังสตรีเหลือล้นเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
โอ้
Miss Thailand Universe ของเราที่เดินทางกลับ่มาเมื่อวานก็เป็นอีกไวรัลหนึ่งของประเทศไทยนะครับ
เยอะมาก ใช ใช่ค่ะเป็นกระแส
ที่มีโอกาสต้อนรับนะครับ สาวงามกลับมา ก็ถือเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆวันนี้ในสาวงามนพมาศของเราด้วย
ใช่ค่ะ หลายท่านก็จะได้ชมการประกวดแข่งขันระดับโลกก็จะนำมาพัฒนาตนเองบนเวทีแห่งนี้เวทีแห่งนี้เป็นเวทีของการจุดเริ่มต้นเข้าสู่การไปเป็นเดอะสตาร์ในหลายๆแขนงของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นอยากจะมาเป็นนักพูดแบบเราได้ไหมได้
ใช่ครับ ครับ ครับ ได้ครับ
เป็นนักแสดงได้ไหม
ได้เพราะว่าหน้าเบ้าหน้าเขาดีอยู่แล้ว
ได้เป็นครูได้ไหม ดีอยู่แล้ว
<laughs> ส่วนพวกเรานี้คือดีมาก่อนหน้านั้นนะครับ
ดี
ตอนนี้
มาดีมาแล้วก็ดีมากแล้วก็อยู่ในระดับดีนะคะ
ครับ <laughs> ครับผม ก็ถือว่าวันนี้ทุกท่านนะครับจะมาฝึกประสบการณ์นะครับเป็นอีกประสบการณ์หน้าหนึ่งของชีวิตแต่ละท่านหลายท่านเป็นเวทีแรก
ค่ะ
เป็นเวทีที่2 เป็นเวทีที่10 ก็มีนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าล้วนแล้วแต่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ระหว่างทาง
ใช่
และนำมาใช้ในวันนี้
หากไม่ติดว่าเราจะต้องมาทำหน้าที่ในฝ่ายพิธีการประชาสัมพันธ์ แล้วก็ดำเนินพิธีการเราอาจจะอยู่บนเวทีก็ได้นะ
ครับ
จริงไหม
ไปเก็บแมลง
<laughs> เราอาจจะอยู่บนเวทีก็ได้เรียนเชิญนะคะที่เดินไปเดินมานะคะในช่วงนี้นะคะเพื่อรอการแสดงมหรสพใหญ่นะคะเรามาดูนะคะกิจกรรมที่สร้างสรรค์ผลงานนะคะให้กับชุมชนนะคะให้ชุมชนได้มีโอกาสนะคะถึงการแสดงออกในความสามารถที่หลากหลายของบุคคลในชุมชนของเรานะคะเพื่อเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนหลายๆชุมชนนะคะก็จัดกิจกรรมแข่งขันร้องเพลงนะคะ
ครับ
แล้วก็มีหลายรายการตอนนี้เป็นเรียกว่าเป็นไวรัลไม่ว่าจะเป็นหมอลำไอดอลก็มีเนาะนะคะเป็นเชิงในวัฒนธรรมอีสานไม่ว่าจะเป็นเพลงสากลหรือเพลงไทยสากลแล้วก็เพลงไทยลูกทุ่งนะคะมีรายการให้น้องๆได้
ใช่ครับผม ครับ ครับ
เป็นตัวอย่างดูเป็นแบบอย่างและเป็นตัวอย่างและเราก็ได้นำมาบูรณาการ
ใช่ครับ
ลงสู่ท้องถิ่นของเราเราไม่มีโอกาสไปเดอะสตาร์
ครับ
ใช่ไหมคะเราไม่มีโอกาสไป The Voice แต่เราก็มาที่นี่
ครับ
57 ปีประเพณีลอยกระทงนะคะเป็นปีแรกแล้วก็เป็นรอบเราทำเหมือนการแข่งขันเลยนะรอบแรกรอบคัดเลือกร้องสด
ครับ
ท่านผู้ชม
ครับ
โอกาสที่ร้องสดเนี่ย
ที่นี่จะมีเจ้าหน้าที่เดิน
ทุกวันนี้ค่อนข้างที่จะหายากพอฟังเสียง
ใช่ครับ
ขวักไขว่
สดแล้วบางคนทำให้เราอะไรคะขนแขน stand up ได้เลยนะคะ
ตรวจตรา ให้ความอบอุ่นแก่ท่านผู้ชมอย่าง
ใช่ครับผม
ลองด
ต่อเนื่องูเลยรับประกันว่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายๆท่านนะครับร้องเสียงสดแล้วมีความไพเราะและก็เป็นเอกลักษณ์มีเสน่ห์เป็นของตนเองครับแต่เมื่อวานหลายท่านเมื่อเข้าสู่ดนตรีครับก็
จุดไหนมุมไหนที่ล่อแหลมต่อการ ได้รับอันตราย ตรงนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยเดินตรวจตราสอดส่องดูแลความเรียบร้อย
ก็มีความ
จะมีปัญหา
อย่างต่อเนื่อง
ตื่นเต้นมีความตื่น
อุปสรรคเล็ก
เพราะฉะนั้นมาเที่ยว
เต้นนะคะ
น้อยในตัวเองนะครับ
งานนี้รับประกันว่าท่านจะรับความอบอุ่นความสุข
การเข้าจังหวะการเข้า
ใช่ค่ะ
อย่าง
ดนตรีบางท่านอาจจะ
มากมายทีเดียว
ใช่ค่ะ
เคยชินกับการร้องคาราโอเกะแบบที่มีตัวโน้ต
นะผู้ชม ท่านจะได้รับความอบอุ่นนะ
ที่มีตัวอักษร
ค่ะ
ครับไร้
วิ่ง
เพราะ
กังวล
ให้อ่าน
ทุกอย่างเป็นศาสตร์และศิลป์ที่จะ
ไม่ต้องกังวล
ใช่
ต้อง
นะท่านผู้
ครับ
มารวมตัวกันแล้วก็ไปด้วยกัน
ชมมาเที่ยวแล้วมีความสุข
ให้เกิดความกลมกลืนนะคะ
สบายกายสบายใจได้นะครับมีหน่วยปฐมพยาบาลมีหน่วยควบคุม
พร้อมแล้วนะคะ
ทุกจุดทุกพื้นที่นะผู้ชม
เรียนเชิญทุกท่านนะคะ
โอเค เก็บภาพบรรยากาศไว้ตอนนี้ก่อนเดี๋ยว
และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
พบกันใหม่เที่ยวต่อไปนะครับสวัสดี
ครับผม
ขอเชิญทุกท่าน
ครับ